คราวที่แล้วที่สัมภาษณ์อเดทีมมันเพิ่งกลับมาซ้อมได้อาทิตย์เดียวตอนนี้ผ่านมาสักเกือบเดือนแล้วอเดพึงพอใจแค่ไหนครับกับทีมที่กลับมาซ้อม
ครับผม โอ้จริงๆอยากชมเด็กทั้งหมดอ่ะเขากลับมา ฟิต ดีมากกว่าที่เราเข้าไว้แล้วก็เรื่องมาซ้อมตอนนี้มาเป็นแค่เราใส่มืออย่างเดียว ก็เราไม่ต้องมารักษาเรื่องไขมันไม่ต้องมารักษาเรื่องฟิตเนส เด็กดูแลตัวเอง ดีเลยแล้วก็ ไม่ค่อยมีบาดเจ็บเยอะ ตอนนี้บาดเจ็บน่าจะมีแค่ประมาณ 2-3 คน คนที่เจ็บลิ้นนี้แล้วก็กลับมาก็เด็กทั้งหมดก็เข้าใจ เราต้องการให้ต้องกลับมา เรียบร้อยดีเพราะเราไม่รู้ว่า ลีกบ้านเรา หมดเมื่อไหร่
มีใครที่เจ็บเล็กน้อยอยู่บ้างครับตอนนี้
มีเอ็ม ประตู ก็ รักษาอยู่กับนักกายภาพแล้วก็มี เฟลิปปี้ผู้เจ็บผมคิดว่า ไม่กี่อาทิตย์ ก็กลับมาได้บทที่เหลือก็ผมต้องหมดนะครับ
แล้วเห็นมีคอมเมนต์อยู่ ในข่าวที่สโมสรลงไปครับว่าอเดจะปรับ10,000แล้วให้ปรับโค้ชด้วยครับเพราะโค้ชน้ำหนักเกิน
ครับ ก็ดีอยู่แล้วก็เขาก็อยากให้เราหล่อขึ้น บอกว่าเราไปหล่อขึ้นเดี๋ยวมีปัญหาภรรยาเราไม่เอาให้เราหล่อขึ้นให้อยู่แบบนี้ดีที่สุด
ตอนนี้ก็คือมีอุ่นเครื่องนัดแรกกับสระบุรีครับ
ครับ
อเดเห็นอะไรจากเกมนี้บ้างครับ
มาเล่นเกมแรกผมให้ทุกคนเล่นแค่45นาที ก็ที่ต้องรีบปรับตัว เราให้ทุกคนเล่นเป็น ตักติกเล่นเป็นเกมที่เราต้องการแล้วก็ให้ทุกคนมีความรับผิดชอบเวลารับลูกทำอะไรบ้างทุกคนก็ทำ ดีพอสมควรบอกสิ่งที่ผมอยากเห็นจากที่เด็กทำ มีวินัยมีความหิวที่อยากเล่นมันใช้ได้อยู่เกมแรกก็เกมที่สองน่าจะดีมากกว่านี่ครับ
อเดวางโปรแกรมอุ่นเครื่องไว้อีกสักกี่นัดครับ
โอ้ยังมีประมาณ 4-5 นัด แล้วก็เราต้องใช้สนาม ใหญ่เขาเด็กเราต้องปรับตัวเรื่องของ ไม่มีผู้ชมมาดูเกมมาเป็นเรื่อง psychology ด้วย ก็ อาทิตย์นี้เรามีเกมกับสุโขทัย เราน่าจะมานะแล้วก็สนุก
แล้วโปรแกรมลีกที่ตอนนี้สมาคมแจ้งว่าน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเปิดช่วง 12 กันยา
ครับ
แล้วก็ไปจบช่วงพฤษภา อเดมองยังไงครับ
มันเป็นสิ่งที่เรา ได้รับมาตอนแรกอยู่แล้วที่สมาคมบอกเราคณะเราก็วางโปรแกรมมันยาวไหมยาวก็ มันเตรียมทีมเป็นยาวมากก็เด็กก็อยากเล่นที่เราอยากรู้ตอนนี้มาเป็นเรื่องสเกจ ถ้าเราเล่นเดือนหน้าเนี่ยเริ่มต้นจากเดือนหน้าเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราต้องจบใครแรกเราต้องจบใครอีก3 วันเหมือนที่เล่นลีก ต่างประเทศเขาต้องให้เรารู้ชัดเจนว่า คุณสามารถเปลี่ยนได้คนอันนี้มาเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องเก็บไว้ แบบนี้มันช่วยเรารู้เวลาเราเล่นเกมเรารีบปรับมาปรับทีมแบบไหนบอกค่าเก็บ มาถึงขออาทิตย์นี้ก่อนที่เล่นเกมมาให้มารู้สเกจอยู่ มันเหนื่อยสำหรับเราพอสมควร
อเดมองสไตล์การเล่นของทีมที่คาดหวังครับไว้เป็นแบบ
ชอบเด็กสู้ เต็มที่เข้า10 นาทีไม่หมดเลย ก็อันนี้มาเป็นอันดับแรกก็เราก็เล่นเป็นทีมมาเป็นตัวหลักอันนี้มาเป็นสไตล์ ที่เราเล่นแล้วก็อันนี้มาเป็นสิ่งที่เด็ก ทำตามคร่าวๆตอนนี้อนาคตทุกคนมองเห็นชัดเลยว่าทีมเรา มาเป็นทีมที่ไฟท์สู้ 100%